สวัสดีครับ ลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆเพื่อนๆฝูง <coughs> ก็ มาออกคลิปอีกรอบหนึ่งในเรื่องของแฟลชไดรฟ์ มีน้องๆเพื่อนๆหลานๆหลายคน <coughs> ก็ โทรมาบ้างไลน์มามั่ง ว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะ ปล่อยโมโปชั่น เรื่องของแฟลชไดรฟ์บ้าง ตอนนี้เศรษฐกิจแย่เหลือเกิน อยากจะให้ราคามันถูกกว่านี้สักหน่อยได้ไหมอาจารย์ อาจารย์ก็ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นี่ก็ทำแล้วนะ ทำแล้ว แฟลชไดรฟ์มันก็อันละ200 ฟาแหละนะ ก็เอาอย่างนี้ เราก็ถามว่าหลักแฟลชในตรงนั้นนะมันมีอะไรบ้าง อยากจะดูข้อมูลว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ก็โอเค มันหลายรอบแล้วก็ไม่เป็นไรจะอีกสัก10 รอบ20 รอบ ก็ไม่มีปัญหา ก็ไม่มีปัญหา ก็ โอเคครับนะโอเคไม่มีปัญหาหรอก <coughs> ถามว่าดังในมันมีอะไรบ้าง ก็มีอย่างนี้ หลักใหญ่ๆก็คือการสอนเขียนแบบออกแบบต่อเรือ ซึ่งมันจะมีรูปเรือเยอะแยะหลายๆแบบที่เราให้ดู แต่อันนี้เป็นหลักการใหญ่ ที่เราสอนเขียนแบบนี้มันตั้งแต่เริ่มต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9กอไก่ถึงวอลคู่กับพูดง่ายๆนะนี่ เรามีการ คำนวณการอะไรต่ออะไรเขียนบอกหมดเส้นจากนี้คือเรียกเส้นอะไรไปถึงนั้นเส้นอะไรจะไปเชื่อมโยงกับตรงนั้นมันเชื่อมอะไรใบจักรจะใส่ตรงนี้มันมีความหมายยังไงอะไรมีบอกหมด มีบอกหมดเนี่ย จากขั้นตอนอย่างเงี้ยนะจนกระทั่งเนี่ยเขียนออกมาหมด กงมันเป็นยังไงนี่อธิบายจนหมด นะทำสอนแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าตั้งใจเรียนแล้วทำได้ทำของใหญ่เลยได้จริงๆเลยทำของใหญ่ได้จริงๆเลยล่ะนะ เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้นะ <coughs> แล้วก็มีการสอนเขียนแบบต่อเรือ เราต่อเรือประมง ที่ตะกี้นี้เป็นรูปประยุกต์ แต่นี่เรือจริงเลย นี่เรือจริงที่เราสอนมาใช้ได้จริง อธิบายถึงหลักการอะไรทั้งหมดนะเนี่ยตรงนี้มีหมดเนี่ย ตั้งแต่วิธีการกระดูกงูมาจนถึง สร้าง ไอ้พวก ตั้งโต๊ะเนี่ยกงเกิงตะลำมันมีบอกหมดเนี่ยการสร้างรูปกงมันยังไงแบบไหนเนี่ยมีบอกหมด นะ เนี่ย ก็ นี่ก็ เป็น คลิปสอนต่อเรือ แต่ละคลิปเนี่ยดูดิเนี่ย นะมันมีเนี่ยทั้งนั้นอ่ะคลิปสอนต่อเรือทั้งนั้นเลยมีเป็นคลิปเนี่ยทั้งนั้นเลย นะดูกันไม่หวาดไหวหรอก คลิป36คลิป38คลิป40คลิปเดี๋ยวนี้ มีตั้งแต่สอนการทำรูปแบบเรือ ประมงเรือสำเภาเรือสำเภาจีนเมื่ออะไรมันมีเริ่มต้นตั้งแต่เบสิกกันไปเลยเรื่องเนี่ยเรื่องแบบนี้นะ สอนกันหมดสอนกันหมด เรียกว่าสอน เทครัวเลยละยกครัวให้เลยนะอันนี้นี่มันอย่างนี้ ก็ยังมีอีกดูกันไปเรื่อยๆนี่นั้นก็มีการ มีแบบ ที่เขียนไว้แล้วแบบเขียน แบบตัดปะ ตัดปะสามารถที่ว่าเอารูปแบบเนี่ยไปทาบกับไม้ขีดได้ลงมาเลยทำเป็นนี่เรือ เป็นเรือลากเรือลากจูงเรือยนต์หัวแหลมเนี่ยเป็นรูปแบบเนี่ยอย่างนี้เนี่ยครับมีหมดมีต้องไม่รู้กี่ลำในนี้มีเรือทำปั้นจ้างมีเรือ แท็กซี่นะมีรูปนะรูปแบบนี้เงี้ยนี่เรือลำเนี้ยเช่นอย่างเรือลำนี้แหละนะ เนี่ยครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ ซึ่ง อาจารย์จวบได้เอาไอ้ ซีดีที่ซื้อมาจาก ลิขสิทธิ์เอามาส่งใส่นี้หมดเลย มันจะเป็นรูปเรือเป็นพันๆรูปเลยนะอยู่ในนี้นะ เป็นพันรูปเลยแหละอยู่ในนี้เช่นว่าเนี่ย ดูกันตาหูแฉะเลยนะเรืออะไรที่เราอยากจะได้ทำอะไรก็มานั่งเขียนแบบก็เขียนแบบยังไงอ่ะก็เขียนแบบตามที่อาจารย์สอนนั่นแหละว่าเขียนเราเขียนยังไงออกแบบยังไง นะนี่ อย่างนี้ เป็นเรื่องที่ว่าน่าสนใจนะ จริงๆแล้ว เรือเพื่อนเนี้ย มันก็น่าศึกษาแต่ละลำแต่ละลำมันน่าศึกษาครับ อย่างนี้ก็เรือ เป็นเรือ ที่อยู่ในซีดีแหละที่เอาลงเอาส่งใส่ไปนี้หมดอ่ะ มันเป็นเรือตั้งสมัยเก่าแก่มาก จนมาถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะ น้องๆที่เริ่มการทำเรือใหม่ๆฝึกหัดเรือโอ้มีอันนี้อันเดียวแหละนะเนี่ยเยอะแยะเลยการขึงใบของสินปินตามินาซันตามาเรียเนี่ยมีหมดอยู่ในนี้หมดเลยครับนะ นี่นะครับ มีการแวง รูปทรงวง โค้งวงรีอะไรก็เราสามารถจะเรียนรู้ได้เลยนะ ก็ไม่ใช่หาซื้อกันได้ง่ายๆนะเพราะเราใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่อะที่ได้ร่ำเรียนมานะต่อเรือมาจริงๆมา25ปีแล้วก็มาทำเรื่องเรือมาอะไรหมดที่ว่าจริงๆคำวอดมาก็เรือไม่ได้เปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นมาทั้งหมด50ปีเราอยู่ในนี้ที่ทำอยู่ในนี้จริงๆนะ50ปีเรื่องเรือทั้งนั้นมีแต่เรื่องเรือทั้งนั้นนะ เรื่องเรือทั้งนั้นเลย แล้วก็ถ้าซื้อก็ยังมีการแถมนี่ของแถม ในรายการซื้อแฟลชไดรฟ์ก็มีนี่ แบบตัดปะของเรือประมงเห็นไหมนี่ เรือประมง นี่เรือประมงเนี่ยทุกอย่างอยู่นี่หมดเนี่ยเรือประมงนี่รูปแบบเป็นไม่ต้องไปใช้หัวมันตะมองเลยเอาไม้เอากระดาษ ปริ้นที่อาจารย์จวดส่งไปเนี่ยส่งไปให้ทั้งชุดเนี่ย ไปภาพกับไม้ปะไม้ทำไม้แล้วก็ประกอบเดี๋ยวก็มีซีดีอยู่ในนี้หมดมีซีดีส่งไว้อีกซีดีการประกอบเรือการทำเรือนี่ให้มาอีกชุดนึงอันนี้ของแถมนะของแถมมีกี่ลำอ่ะตอนนี้มีทั้งหมดกี่ลำทีเนี้ย ก็ มีกี่ลำทั้งหมดอ่ะก็มี อ้าว2 ลำ3 ลำอยู่ในนี้ของแถมที่ซื้อในแฟลชไดรฟ์อันนี้เรือสำเภาจีน เรือสำเภาจีนครับนี่นะ สำเภาจีนนะครับ นะ นี่ดูจุดจะเป็นเรือไอ้ สำเภาจีน นี่ที่ขายดีมากในอู่ต่อเรือจำลองเพชรนาวี นะ นี่ตรงนี้แหละ ก็ มียังไงล่ะ อ้าวก็ถ้าจะสนใจก็ตรงนี้เลยนะ นี่ ขายลดราคาแฟลชไดรฟ์ สอนการเขียนแบบออกแบบต่อเรือประมง และเรือไม้ทุกชนิดนะจากราคาเดิมนะเป็น 1,800 บาท ลดให้เหลือ 1,200 บาท และถ้าสั่งซื้อในวันนี้ถึง 28จากวันนี้ล่ะวันที่ 26 ตุลาคม นะถึงวันที่ 28 ตุลาคม 64 จะเหลือให้แค่ 900 บาทนะให้แค่ 900 บาทถ้วนด่วนเลย ไลน์ IP ไลน์ IP ก็ PAEK นะ8899 เทล 0879149364 0879149364 ครับ สนใจก็นี่แหละเบอร์นี้ไลน์นี้นะเข้าไปคุยไปอะไรกันได้มีจะได้หามีข้อมูลกันอะไรอีกที่จะแนะนำกันนะ โอเคนะ ก็ ก็ขอให้มี ความสุขสวัสดีมีชัยก็สนใจก็กิ้งก้างมาครับผมสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ